าล้วก็ตบล็อกดอกดอกพุ่งขนอยูพ่มปาพิพิคนาสระสมากิีกดอกพุดจัลีโอดอกตากสอตักหากระดอกพลลเวนลินาเรลี่ดอกิชช่กเชตากสอเมตาดูเปลโลตากสอตาดูเป็นโลดอกตาปาพลาเราิดตาอุตสาทธิผ้าตะปูดอเป็บัตเตลร์ฮอกอหูเลยก็ไปียอเลยพักสกายมาตะปูวะอ๋อาก็ตั้นแต่ตากิลขคาเนี้อกว่าตากสอเปือยขาเลยเล้อก็จะเตะปู บัตกัปตวกตังสกัคกเจอเต้เดวแทบจะไม่มีเลยเรอจะนอร์คาลบะโอ้ัตังสกไคต่มีตาลารีดูสิกุนีนอเนาะตะกเตมมาลราเอปวยทอดีต Holy Bible ปุยตีเวดาสนะบาตากวยอเลย dari the holy spirit may of god อกุตะเนตักสรคายกวยลอเวดาตันดุปะลอเนี่ยเทวดาปั่วทิโปกอผัวขัสสะเนดุปะลอเวดาที่กอฮกดอบเบ้งญาเนตาคือนแม่ดอมาเจอกอไปยอถ้าเหื้อกอเดตัมมะสกุกาติตะพะเนาะ นมาเจอแม่คอพลอเลยเปดดเวยเตตุเลยที่พอกอผัวบ้านนะบ้าพ่อจูบ้บาต่เวดาจานีบ้าก็ล้าก็หูดตัางหากเลยว่าตบลอนใ่ดอเทเวดาอกมาซาดาที่ตลอดจอเอนาะเดี๋ยวรู้บ้าอารทีเปลาเลิฟฟอร์เดชั่นเปลาอันเลเวดาเนี่ยตาก็ชอบปลาลาเวด้าย่าก่อนเนี่ยตะก็ยา ตึกขี้หยาเตยเกือบาเวสิตะพะนะออตู่มาตอตะปอตะลอกาแล้วก็ถอดกุตึอะกีอขอสิตะพะนะละคุเกประกะเตมาละตะนอนนอนละเมตตาญีบานะเกอุลตะพอลาเนกะซาซีดีเดอุขอตะมาจ่วยเนเดตุลือหูเราตะเนเกราตะเนตะลาจุลขั่วดูออบาเมบาออบาทีบากะซีตันขอเนาะเอาบาเนเมตตาสุดอเลตะกะซอปูเนกวยลอเวดา เครวิทาสุปราโคกปาเดลทรดาปโดเนปตุนะทขาเนตาดึกเตอะดิเนเมหยังดิดลหโคโปเกวอโคยากโดเนดาเวตาเทสอบตึกสอบตะเอตาคุยตามัสตะเติร์มเยตเตอาบาตากซอกวยเบทอทะเลยกะมาเลยกะจาสไตล ตัก er oh. uh, so ็ส so, ่วนไนดปล่าเจานเนีนึ่งสิบย่าดอปวกันยั่วผูเสพล้เขาก็หูต่อสพันเนี่ยเลเวดาดิสอเลป่าเปคนูสุอ่เชื่อกัตอนนีไม่อาไลอาสุมอโซโรดดทกาบายูเดเลกฮาร์เวด้าปะที่พกโพดีจ้าหลอสาชารหลอสาบาโดอานุมนิเนี่ย คือบ้าหอดุเนาะแล้วก็มาเสที ok ่พวกก็พวกกระชัวของฟอนเดชันกันแลยมาเสือบัวละอโอเตเลตอพอลาเสื้ผ้าหลอกกับบีกับเบอร์เส้อผ้าเนี่ยตามาว่าแม่งยาเนี่ยเมื่ออัศุน no ี่แหลขาดีลลดนะมาสิตบูนกัจะเลยนะ ต่เหตว่าคบมงอช่ใช่ใกกิช่แลวล้วดอ่เัยเสียกวไม่ว่าตเออหนละบ้านกแกปะตวต่เลก็จะแต่คนนับกันลโพล่ะว่าเขาคบผัวสาตัวนึปู่บ่าวเนื้อทุสยซะสาดเดราน อยู่เทวดาว่า oh. ก yeah. ูว่าต่านมาตาไดแตาก็สอบไปเนี่ยว่ม่ตาม่ตาตลตาสอบหลอดสาบ้านดุดุมอ่ะแล้วก็มาเจอที่พุกอพนี่ก็บ่อยู่เลขาแล้วทาดีเขากคหูบิดบเวลาก็ไปอยกกลาสิผ้านโอ้โีพี่เนนอกูตร่นดซีนอ่ะวนาอ နမစီမေဝင်ပဖလာဆာနဲ့ပွာမာကြနာဟုတ်ခုတော့ဘိနောပွာမာဆာနာဟုတ်ခုတော့ဘိနသသမှုန်မေပူဖေဝနိပူကဖိုပလာဘတ်ထွေးဘခာဒေနာပွာလကကဲမာသူရာနဲ့မေဩဒကကြချလောအုပ်ပူရမြောက်လာလနေပိတော့စိမ့်ဖာနအဝဲနဲ့မေတစီကွာလုတ်ကွယ်တလောနော ก็แกละกวกละตักซอเหยเตราหาเนาะละตักคลสิท่อน่ะดปวยสิเบสออฟเซชีเออตะลายใหญ่หมอคีโทเคชียัดดอนท์ทูซันอองอ๋อกัวซันอองน่ะเนาะแล้วก็ละวักลออะเวราฟอร์เดชั่นอโคบักกาฟอร์เดชั่นค่ามีเลือนนิวส์เมียนิวส์แมนมาฟอร์เดชั่น ปลาราเลกตสอบบัา,า,าเล้ฮอคูหัวตารตักเออตักเกีระฮอตบตต์ตัวนีเออสกเตอาทีบ้านดกก็เตอเลืกเกียร์ฮอปฏิบัตบหนานี้ลอน่เตเวดาปะโ้ตาลตักเลเวดาอเวดาเรฮอคูถึกเสพผาเชออะเบรเจอเปลือกโลกดีไซน์แตลมุกคลิปนี่โตผ่าดผาทอรินะหะกูฮากอลล็อกเวบบาโดนหนักแต่ละสกายบานโดหนักขลลนาะ เม่สกายด้ยนาเกเต้เนเปล่บาบ้าโกบ้าแค่อากาละอากาละลักๆสิผ่าดอกเตอร์ซานอองป้าพราทะเวดะเนาะดอปล่าละอาโอมูดีปุเพลสิฟ่าเนี่ยบ้าดดบ้าที่ชาชากันเลยดอลลบาตากุสายาบลานีน่เนาะเนาะเทเวดะเนาะมาประเทิมาตลอดดีปาเมส อูดึกเกเปรแลเปเลบาซาแลปะสิญาเดอากาลากะลากะลาสิฟาตักซอปาพลาเวดดาเดดอเตอร์ซันออนซีกโดเวดดาดอเตอร์ซาออเมมตากาเลเตสินยาบานอตักซอปาพลายเตปอคิโรเมเมเมออนไลน์อะปราเดตะกะโตทาใจบาปะเลชุมุเนาะเดเตเวดา ปดดอป,ปักสบพุิิพิฟัน้เน้ตากาไม่ดหาทอมาเจอปกันยอเอปวลบา,บา,ออาบักบกแค่ิส้นายบตะการใบ้านลขาดตีลอดิกลดเดกบอกบอยู่ดิหลอสาชาดอปูเวเนาะหลอพลหลอาไฟา่ายตามมาสาใญ่กองทัพพม่าไม่สนใจประชาชนได้เนาะ โดยมาตรฐานกนารจัดการทายพิบัติไม่มีเลย no way nothing ตามเมเกนราสารดาบทุกครอบว่าเดี๋ยวโยก้อนเนี่ยสื่อเสื้อผ้าหนอถ้าพลาดถ้าราบถ้าโบกและมาเจอวดิดาประชาชนปบัที่พก็พู บ้ก็ไปย้อนให้แต่ว่าตะกานูคือกันนักหูตาเนาะต่มีบัคหาตาตบหูบักหาดอกปะตะกาด้บา l a n c เปโลอปอะไม่ปอดิบาราทุยเนี่ยอะกนอะไม่ดิน้อสัตว์เดรัจฉานเนี่ยยังดีกว่ารัฐบาลพม่าอีกไหมล่ะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยยังดีกว่าทหารพม่าอีกไหมล่ะถ้ามันไปแบบนี้อ่ะเกิดภัยพิบัติขนาดนี้อะ ทางการพรม่าไม่ทําอะไรเลยทหารพรม่าไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นไม่ช่วยไม่ทําอะไรเลยอันนี้คือรัฐบาลปัจจุบันนะครับไม่เหมือนทางการไทยพี่น้องเวลาเกิดอะไรเนี่ยทหารของเราแนวหน้าคือทหารพราน็เข้าไปช่วยเหลือทหารราบเท่าที่ทําได้ ถ้าช่างเข้าไปซ่อมให้กับบ้านเรือเข้าไปซ่อมบ้านเรือให้กับประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติเพราะมันไม่มีแม่งอะไรเลยแล้วเวลาเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวหลายเมืองผ่านพินาศราบเป็นหน้ากรอนเนี่ยไอ้มันจะมีกจิกระจายที่เอาเครื่องบินมิกของมาเนี่ยไปทิ้งระเบิดอีกหลังแผ่นดินไหวนะครับพี่น้องมันชั่วขนาดไหน แล้วก็มันทั่วขนาดไหนที่เข้ามาทำกับคนไทยในอนดีตยอย่าไปสันเสริญมันผมเป็นพี่น้องปากกันยองคนหนึ่งไม่เคยมีความดีในตัวมันสักกอย่างเลยมีแต่เล่เหลี่ยมีแต่อะไรอ่ะอุบายอะไรต่างๆอันนี้คือสันธรรมชาติที่แท้จริงข้งแท้ของพาม่า นะครับพม่าดีก็มีครับไม่ใช่ไม่ดีผมหมายถึงผู้ปกครองผมหมายถึงไม่ออนไลน์กับพรรครั่วไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเลยประชาชนเนี่ยดีสิ่งที่มันเจ็บใจที่สุดเลยเห็นข่าวนี้แล้วก็ดูสภาพนี้เห็นข่าวต่างประเทศเขาไปช่วยแต่ประมาณสักสองร้คน เกี่ยวกับมูล,ลนิธิกู้ภัยอะไรต่างๆและอุปกรณ์หรอกอุปกรณ์ล่ะถ้าหามีเยอะแยะทำไมไม่เอาอะไรไม่ดึงออกมาแล้วก็ประกาศว่าขอความช่วยเหลือจากนานาชาติมึงทำเฮียอะไรแค่นี้มึงทำเฮียอะไรมึงไม่ทำอะไรเลยถ้ามึงมึงไม่สั่งมันเจ็บใจประชาชนอย่างคนไทยอย่างผมเนี่ยเจ็บใจชิบหายเลย อันนี้คือความจริงเอาเวดอกรสานอองสีเวด้าเลกก่เจ้าเต้ปูนเตอร์รอปวบเทตเปอร์เลยมัเน่ก็เจ้าเต้คูหน้านเน่เกร์เดอะฟอนเดชันปรามาเซตาซิปันเน่เลมาเซลอก็อยตุเนจะมีบาเทเวด้าเนอเมซ่เนี่ยไปพบปญาตั้สอือเทเวดาเนาะ และประกาศขอรับความช่วยเหลือจากนานาชาติพลเอกเมนออนไลน์ออกมาพูดครั้งเดียวจบจะกับภาวะสุญญาเกียบพูดนะเนาะอย่แต่ดอกผักก็เตะแต่ว่าผักก็เต๊ะแต่จะใส่ในถั่วดมอ่ะดอกผั่กางงู้เซซี่ สมมติน้ดมีบ้านเฮปปาพลาสาบูดีแพ้เขาคู่หูเวียร์ล้อคินเน่เมื่ก็บออยู่และเตหลอไม่โปดิแหลขาเล่อบบดูกว่าพู้ปาที่บุก็พอูดีก็จะเตะโอ้บ้านเลาอยู่ก็ปูดอกว่าปูบุกเกต้องเกี่หอประเตศหลุนหลอเนาะเราโชคดีที่เกิดมาในประเทศไทยนะครับพี่น้องถึงแม้ถึงแม้ไทย จะมีข้อขัดแย้งมากมายจะมีการทะลอดวิวาสสำหรับระดับผู้ปกครองหรือนายสภาแต่มนุษยธรรมความช่วยเหลือมันยิ่งใหญ่ครับความเมตตาช่วยเหลือมันยิ่งใหญ่ครับพี่น้องไม่เหมือนพอม่มันไม่เหมือนเลยต่างกันอย่างน้าม,มือกับหลังมือเราเกิดมาเปนคนไทยเกิดมา เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็เกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเราเป็นกะเหรี่ยงคนหนึ่งเราเป็นมงเราเป็นมูเซลริซจะเชื้อชาติอะไรก็ต่ำเราอยู่ใต้ธงตรายโรงก็คือคนไทยดีกว่าพมา่าพี่น้องพมา่าน่าสงสารนะครับมากๆเลยผม ngu mm. da du lom ma ga do valley de i for to do i ata kon nu pwe ro na ta la ta kon nu pwe ro te termina kon nu e pwe li tu lot de se la ba me pwa gnyo pwa ha ko pho a cha ne o ba sa ta na ke a we da me si wa ye le he na pwe ne o ta ke na ba pwe ne ba la chi he na memory ata to no ne pwe ne lo me a no ne ba la chi lo ja di no a do te ya ya ne มาปะตุยดาตปะกัวจายาโดเตเตมกอราสิดอสิเลลีหนอมาชะโดโลนอมิวาดอบเวเนาะหล่อซากะหยอดุมาดอบบิวะลาอุลอทิคลกอคลอทิกากอกากเมเกเลกอจเตเมเกดิตายเยเตลมโคดคลิปเนเวดาปอุลกอจเตนาเกปะตะปะตัตอะนาคาโคปะตะกาบเปเมซาเดปนับาหนอเปคลิสเซมัสเซเปตาซีอูโดเปือ นาะรดูส้วตพลกลกช่วงนั้นาปโดปนกมาไวจม่ปดโดปืมาเนี่ยเม่อเชื่อลยไมีออนไลน์เนี่ยยยนักคือดเลบเนาะเมเชือแล้ตักรักโรอปตอามีเนเป็นน้องเสดีเนาะในเชื่อลปิดโดเปืเชื่อล้วม่ออนไลน์อาจจะตื่นเลยวที่ผู้กบผู้บ้ากบแเขว่าดอกเบี้ิ่เนาะแล้วเนี่ยตาตาไข่เมซ่เสกตเตาที่เลยยน้องซาตกา นอนีไม่เชือเลปิดดูปปะเลยก็จะเตะปูอะจตตื่เลยที่พวกผูบ่เชื่อเลตักรักโรอามีเน่ดับเวลาบ้านหน้าบับขอกระดนี่ไวด้นี่หรอตันเสียงอเมื่อไรเออดมลยไม่อยากฮกู่นี่หละเตลบปูดีก็บอกอยู่แหละเตลปูดีอ่ะพวกพรกเก็เลยโคตัวพวโจทตัวเลยก็จะเตมาแล้ว คูละถาโดอดูดโดเธอโเดต้มาเซตากัวโดปูเวตากัวผัดกูควาเจควาผัดดูยังให้คือใบดอปูเวปากงอนเม็ดปูเวเม็ดเธอเจลรูเลเตยดเฮว่าเลเปโดไปยึดมาเจอว่าเมลเลตากะระกระโรจยมาเจอยึดนาร์ปาเตอร์เลกเลตุเลโดปูเวบักกุบักเฮเมล บ่ดบะประนะอะกะแลเพ่เมี่ยวละถั่วปู่ละจ้อละอะดะประอาซิดป่ะเอาแวเนยื่ออึษะปู่หมอเยตะจายยาอย่ากัวหลู่ถั่วเจ๋ยเนาะนักเกดะตลุบ่ะแพว่เกเกร้องซะเนาะเกเกบลูละเมี่ยวละอัสึกโพสิโพอะกวนต๋อหนอดะเกบลูดะขอเนาะบะเกแตบมาดีเนเออเยเกแตบไว้อิหลอปวดดีแตดีอะเสดี้เถาะมื้อหานี่อย่าลืมดนียะ เจตเราบาตาข้อโซหฮัลคอนดอเลือดีเอตนหญาเสชีเสชีซ่เขมีเชมีต้นีอ่าลาทอตสโลาเอเพรปกับที่เราเลตโนตรินอเลืเพชบุรีบ้านเราบลูซเนี่น้อบ้านเาลีเลยจะเตาพูตระกกททบปัจจุเกเกออตระดูเฮ้ยบานอย่างนี้เละ ဝတ်ကွားခါဟောကောမုနောကောဒါလက်တကောဒါဝဲကွာလေဧကြောအဲရာထခိုင်းနကောချန်နေစေးလားဘဖဲလာထောတဆောဝီယားလားခီနဘကောယေတရာဒိုလားဝဲနေနကောကခတ်စေးလားဘလစ်ဂိတေအာရ်ချေဘပွဲရတ်တယိုယောပါကေယား